จะทำอะไรก็รีบทำ
ก็ตอนนี้นะ ต่อตัวครับผมตอนกำลังสร้างโล่
แม่กูดูด้วย
โอ้ เด้ ไฟไหม้ไม่กล้าไฟไหม้ ไฟไหม้เดี๋ยวกู เฮ้ยไฟ ไฟไหม้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกูแวะเข้าห้องน้ำนิดนึง อากาศมันร้อนเนาะ ร่มเดียวอยู่กับกี่คนเนี่ย
จะทำอะไรก็รีบทำ
โคตรโหด ไปไปไปเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวเรานั่งดูนี่เพื่อนๆผมอยู่ข้างหลัง
นะครับเป็นการตอกย้ำให้เรารู้ว่าเราต้องทำอะไร
เป็นไงครับเพื่อนๆ
ไม่มีคนไปช่วยเลยสักคนหนึ่ง
เป็นไงครับปื้ม
ร้อน อิสร้อนร้อนร้อน
ร้อนจริงอ่ะร้อนจริง
ไม่เชื่อดูนะ อืม ร้อน
ร้อนมากบอกเลย ร้อนมาก สนิมแดกเลย <laughs> ไปเดี๋ยวผมไปต่อแถวกัน เออ ต่อตัวเดอะซีรีส์เอาอัพเข้ามาดิ เออ ครับผมก็ตอนนี้นะ ต่อตัวครับผมตอนกำลังสร้างโล่ เปิดโล่เหมือนโปเกมอนเลย เปิดโล่กัน อันนี้คือธาตุไฟครับผมแสงแดดกำลังทำร้ายเรา พวกเราคือ เราเราเป็นเราเป็นเราเป็นธาตุดินดูทรงแล้วตัวดำมันทั้งคนเลย จริงๆโอ้ตอนนี้ก็ ร้อนมากๆเลยครับ มี เฮ้ย เดี๋ยวถ้าเขาเริ่มสอนแล้วเดี๋ยวดูกันทีหลังครับผม เดี๋ยวกูหาของก่อน ครับผมอากาศร้อนอย่างนี้นะครับผมก็ต้องใช้เนี่ยผม จีโน่สกินแคร์ผมตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่นะช่วงฮาโลวีนนะผมนี่เลยสี่ร้อยสามร้อยเก้าสิบครับผมสั่งซื้อได้แถมรูปแล้วก็ลายเซ็นด้วยนะเป็นรูปเป็นรูปรูปใบนี้เลย
มันไม่ช่วย ไม่ใช่งานบวชมึงโยนเหรียญดิ
ไอ้จีโน่ลม
มึงดูมันกลางร่มให้กูไอ้เหี้ย
แม่ยังงานบวช
งานบวชหรือเปล่าอ่ะ
เช็คชื่อยังวะเนี่ย
จะชื่อยัง
เช็คชื่อยังจะได้โดน
เอ้ยไอ้ชื่อยัง
ออกสื่อนะ
ออกสื่อนะ
ประเด็นคือแม่กูดูด้วย
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอดูว่าว่าลูกคนแถวนี้จะโดนหรือเปล่า เฮ้ยครับผม เพื่อนผมมันจะไปงานบวชนะมันทำร่มแบบนี้ไม่รู้
เดี๋ยวน้องๆคนคนนะที่อยู่บนเวทีอยู่ข้างล่างก่อน
ไป ครับผมตอนนี้เราก็มี
จะได้โล่งจะได้โล่ง
คนถือร่มไม่ได้ครับ ต่อไปก็คือเราต้องไปดูข้างหน้าผมว่าเขาทำสอนอะไรกันนะ
เดี๋ยวเราจะมีปืนฉีดน้ำด้วยนี่คือปืนฉีดน้ำของเรา
นี่คือคอนเทนต์ของคลิปวันนี้
อันนี้เป็น
ร้อนร้อนร้อน
เป็น
ไปไปไป
รถดับเพลิงนะครับอันนี้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูง นะครับ
ดีครับดีครับดีครับโอ้ย
อ่าโอเค พร้อม
เดี๋ยวพี่
จุดไฟ ดูตามทิศทางลมนะครับ ไฟไปทางไหนปิดฝาก่อนครับออกขวาเลยออกขวาเลยอ่าขวาครับขวาเดิน หนึ่งสองสามสี่ อ่าแล้วพอพอพอ เอ่อ ดับ ถ้าดับแล้ว นะดับแล้วอย่าใส่อารมณ์ นะดับแล้วก็หยุดได้ อ่ะอีกสามคนครับเชิญครับ ครูหนึ่งนักเรียนสองครับเชิญฮะ เออหนึ่ง สองสาม เออพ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 อ ยาย่ามาแล้ว เดี๋ยวเราจะให้ยาย่าปิดเตาแก๊สด้วย หนึ่งสองสาม เอาละครับเข้าได้เลยครับนี่เดี๋ยวลงอยู่แล้ว ไม่ต้องไม่ต้องอ้อมซ้ายนะครับออกขวาทีนี้ออกขวา เออหนึ่งสองสาม นั่นแหละเออปรบมือให้หน่อยปรบมือให้หน่อย มีถังแก๊สนะครับดูดิครับผอสั่งครับ แต่เวลาไฟไหม้สั่งไม่ได้นะครับหนึ่งไปไหนไหนหนึ่งสองสาม โอ้โหปรบมือให้ทีมทิวลิปเลยครับ สามปิดวาล์วแก๊สนะครับ
คุณที่รีบคุณที่รีบเป็นไงเป็นไง ร้อน ร้อนมากเลยครับ
ก่อนใช้นะครับก่อนใช้ต้องมีดึงสลักก็ได้อย่าลืมนะ เอ่อทำไมครูสาวบอกว่าร้อนรู้ไหมก็มันไฟไง
มองไม่เห็นมองไม่เห็นใช่ไหมเนี่ยมองไม่เห็นครับ
ถ้าไม่ร้อนที่แสดงไม่ให้ไฟนะครับ ถูกต้องแล้วนะอ่ามาครับแล้วมา
ครับ ครับผม
นี่เห็นไหมนำหน้ามาเลยหนึ่งสองสาม เออคนละปีสองปีดับได้เหมือนกัน
พอมาเองพอมาเอง
แล้วใครจะดูแลผอ มีคนดูแลผอไหมครับ ใคร ครับ รองเต้ แล้วถ้าผอกับรองเต้เป็นอะไรทำไงเนี่ย รองเต้ รองเต้ครับรองเต้รองเต้ เรียกรองเต้ด้วยเรียกรองเต้ด้วย โอ้โหมาสี่คนเลยสองสาม เอ๊ะปรบมือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เราไม่เรียกพัสดุมาดีกว่า
มาเด้อ เป็นไงเดี๋ยวขึ้นบ่
โอ้โหสี่คนเลยนี่
จับเส้นเลยไหม
เป็นตัวอย่างที่ดีว่าสถิติ
โอเคโอเค
โอ้โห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  โอ้โหครับโอ้ครับปิดครับ หนึ่งสองสาม เอ้ย ปรบมือ ครูพรทิพย์ครับครูพรทิพย์ครับผอครูครับ โอ้โหนี่ครับภูวินติดบอกไงครับ
เป็นไงครับเป็นไง
ตายแน่เลยว่ะพี่
นี่นี่ไปอยู่ขวาครับขวาอย่าตามภูวินไป
รอดอเรียนไปแล้วอ่ะ
พี่หลับ
หลับ โอ้จบแล้ว
ขวา ขวาก่อนให้เข้าทิศทางเดียวกัน
ครับผมก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะใครที่ชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์กด
รอบรอบที่สามก่อนสามก่อน
subscribe ผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับยินดีดีนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำ
รอบที่สามก่อน วนวน วนสามสาม
คลิปต่อๆไปครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
Oh, light me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, I see you are real right now. You look into my eyes and fell love.